ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Auto Force วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักแบบลึกที่สุดกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สำคัญที่สุดของกองทัพอากาศไทย นั่นคือ F สิบหก เอ Fighting Falcon นักรบกลางเวหาที่รับใช้ประเทศไทยมายาวนาน และยังคงเป็นกำลังรบหลักที่ทรงพลังจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งสมรรถนะความสามารถราคาในการจัดหาและประสิทธิภาพที่แท้จริงว่าทำไม F สิบหก เอ จึงยังเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทย แม้จะถูกพัฒนาออกมาหลายสิบปีก็ตาม ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะว่า F สิบหก เอ Fighting Falcon ของไทยนั้นอยู่ภายใต้ฝูงบินที่มีความสำคัญอย่างมากเช่นฝูงบิน สี่ร้อยสาม และ หนึ่งร้อยสาม ที่ประจำการอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกไทยนำเข้ามาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สร้างชื่อเสียงให้กองทัพอากาศไทยอย่างมหาศาล ด้วยความคล่องตัวความเร็วสูงและความสามารถด้านการรบหลายรูปแบบ มาดูกันที่สมรรถนะของ F สิบหก เอ กันก่อนเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หลังการเผาไหม้สามารถสร้างแรงขับมหาศาลจนทำให้เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดเกินกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมทสองทำให้สามารถเข้าสู่เป้าหมายหรือหลบหลีกภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วจุดเด่นสำคัญของ F สิบหก เอ คือความสามารถในการบินผาดแผลงและบังคับควบคุมได้อย่างแม่นยำ ด้วยการออกแบบปีกแบบไตรแองเกิลที่ให้การไหลของอากาศมีประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถเลี้ยวโค้งได้แคบและตอบสนองต่อคำสั่งนักบินอย่างยอดเยี่ยม ยังไม่พอ F สิบหก เอ มีระบบควบคุม Fly by Wire ที่ช่วยให้การบินมีเสถียรภาพมากขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในอดีต แต่ยังคงทำงานได้ดีมากสำหรับกองทัพไทย โดยเฉพาะหลังจากการอัปเกรดบางส่วน เช่นระบบเรดาร์การสื่อสาร และระบบอาวุธที่รองรับอาวุธสมัยใหม่หลายรูปแบบ ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM รวมถึงสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบเลเซอร์ได้ทำให้เครื่องรุ่นนี้ยังคงสร้างความน่าเกรงขามให้กับประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดี ด้านการบินไกล F สิบหก เอ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลประมาณ สี่พัน กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงภายนอก และมีรัศมีทำการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง สามารถขึ้นสกัดกั้นเครื่องบินไม่ทราบฝ่าย หรือคุ้มกันน่านฟ้าได้อย่างรวดเร็ว แม้ระยะทางไกลจากฐานบินก็ตาม ถ้าพูดถึงความคล่องตัว F สิบหก เอ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่บังคับง่ายที่สุดและตอบสนองดีที่สุดในโลก จากปากคำของนักบินไทยจำนวนมากต่างบอกเหมือนกันว่า เอฟ สิบหก เป็นเครื่องที่เข้ามือ มากมีจังหวะการเร่งและเลี้ยวที่ลื่นไหล บังคับได้เหมือนส่วนหนึ่งของร่างกาย ทำให้การรบระยะประชิดหรือ dogfight ทำได้ดีมากแม้จะเทียบกับเครื่องรุ่นใหม่กว่าอย่างกริปเพน เอฟ สิบหก ยังคงไม่แพ้ง่ายๆ นอกจากสมรรถนะแล้วราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ เดิมทีประเทศไทยจัดซื้อ F สิบหก เอ มาด้วยราคาต่อเครื่องประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความสามารถ นอกจากนี้ยังรวมถึงค่าอัปเกรดตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้ต้นทุนรวมสูงขึ้นแต่ก็ยังถูกกว่าการจัดหาเครื่องรุ่นใหม่แบบเต็มระบบ เท่าหากประเทศไทยจะซื้อ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันราคาต่อเครื่องอาจสูงกว่า หกสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่สำหรับ F สิบหก เอ ที่มีอยู่แล้วค่าบำรุงรักษายังคงต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างกริปเพนหรือ เอฟ สามสิบห้า อย่างมาก จึงยังเป็นกำลังรบที่คุ้มค่าและไว้วางใจได้ ด้านความทนทาน F สิบหก เอ Fighting Falcon ได้พิสูจน์แล้วว่าผ่านทุกสภาพอากาศของไทย ทั้งร้อนจัดฝนตกหนักลมแรงและยังคงปฏิบัติงานได้ดีเครื่องยนต์และโครงสร้างมีความแข็งแรงสูง สามารถใช้งานได้หลายพันชั่วโมงบินโดยไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทนแกร่งอย่างที่ชื่อ Falcon บอกไว้จริงๆ สิ่งที่ทำให้ F สิบหก เอ ของไทยพิเศษยิ่งขึ้นคือการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้งในประเทศ เช่นระบบอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ที่แม่นยำขึ้นระบบช่วยนำร่องกลางคืนและระบบป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามสมัยใหม่ ทำให้เครื่องบินยังคงพร้อมรบในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นเครื่องอายุหลายสิบปี แต่ประสิทธิภาพไม่เคยลดลงแบบที่หลายคนคิด ในมุมมององค์การรบจริง F สิบหก เอ ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเกือบทุกประเภทของเป้าหมาย ทั้งอากาศสู่พื้นอากาศสู่อากาศและยังเหมาะกับภารกิจคุ้มกันน่านฟ้าและสกัดกั้นความเร็วสูง นักบินไทยใช้ F สิบหก เอ ในภารกิจต่างๆ เช่นการฝึกผสมกับสหรัฐอเมริกาใน Cobra Gold การบินลาดตระเวนชายแดนและการแสดงแสนยานุภาพในงานสำคัญระดับชาติเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่า F สิบหก เอ ยังคงเป็นนักรบอเนกประสงค์ที่ไม่เคยล้าสมัย ถ้ามองจากภาพรวม F สิบหก A Fighting Falcon คือเครื่องบินขับไล่ที่ให้ความคุ้มค่าทางงบประมาณสูงที่สุดรุ่นหนึ่ง สมรรถนะทรงพลังความเร็วสูงบินไกลได้ดีระบบอาวุธครบครันและบำรุงรักษาไม่ยากทำให้ยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทย แม้โลกจะเข้าสู่ยุคของเครื่องบินยุค ห้า แล้วก็ตาม สุดท้ายนี้ F สิบหก A Fighting Falcon ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศของประเทศไทย ที่ช่วยปกป้องน่านฟ้ามากว่า สามสิบ ปี และยังคงเป็นอีกหนึ่งเสาหลักสำคัญของความมั่นคงในอนาคต นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ F สิบหก A Fighting Falcon ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Thai Auto Force แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ